Yeah <laughs> เติมพลังดื่มนมก่อนออกไปเร่ง speed เร็วทันใจวิ่งไวกว่าซุปเปอร์แมน บนทะเลมีแต่ทรายที่มันไกลก็ไม่มีใครจับผมได้เพราะผมคือมิวแมน ดื่มนมร่างกายแข็งแรงวิ่งเร็วกว่าใคร แต่ถ้าอยากเท่โดนใจต้องใส่เสื้อ I'm Noob เสื้อ I'm Noob ของแท้ที่ร้านไวป์ออนเท่านั้น นี่คือ map เลียนแบบ Dead Rails ในเวอร์ชัน Tower Defense นะครับ ครั้งก่อนเข้ามาเล่นนะฮะ สุ่มเจ้าตัวนี้มา เจ้า Tesla นะครับ 0.01% หมดไปเยอะมาก แต่ได้มาแล้วตัวนี้ เอาไปใช้ในด่านยากสุดไม่ผ่านนะครับ นี่คือ Godly นะฮะ ระดับ Godly ไม่ผ่าน แต่มีอัปเดตมาใหม่นะครับ เหมือนจะมีระบบ trade ใช่ไหมตรงนี้ ใช้ trade ruby ในการ reroll นะฮะ เพิ่ม skill มีอะไรบ้าง มีตั้งแต่ 12.5% เป็นการเพิ่ม damage อะไรอย่างนี้ เพิ่ม skill ไป สูงสุดคือ Train Master ครับ โอ้ เพิ่ม damage มา 200% 2 เท่าเลยนะ ลบ 10% cooldown เพิ่มระยะอีก 10% นะฮะ ส่วนรองลงมาคือ Train Breaker นะฮะ เพิ่ม 20%สุ่มอีกแล้วสุ่ม โอ้ อันนี้อันใหม่เหรอ นิโคลาเทสลาในเวอร์ชันถอดหัวครับ เป็น Godly เหมือนกัน เป็น AOE damage 3,500 อันนี้คือ อันนี้ AOE เหมือนกัน damage 3,000 อ๋อ damage แรงกว่า แต่ตัวนี้ 3,500 อันนี้คือใช้โกนะฮะไม่อยากสุ่มเทสลาแล้วอ่ะ เมื่อกี้เห็นตรงนี้ อันนี้มาใหม่เป็น Bigfoot อันนี้โมเดลมีแอนิเมชันหน่อย ขยับเขยื้อนหน่อย เทสลาครั้งที่แล้วคือแบบเดินขาแบบ <laughs> เจ้า Bigfoot นะครับ 799 Robux 800 Robux เป็น exclusive เป็น AOE เหมือนกัน โอ้ damage 2,000 cooldown 1.2 นะครับ สูงสุด มีมุมนะครับ 130 แล้วก็ระยะ 18 ขี้เกียจสุ่มแล้ววันนี้ สุ่มมาเยอะ โอ้โหเขาต่อยเราฮะ Bigfoot เขาต่อยเรา โอ้โห ไหนต่อยไหมสิ ต่อยไหมเต็มเต็มครับผม <laughs> เหมือนให้เติม Ruby 35 ruby 200 ruby 3,500 Robux เอา35 ก่อนแล้วกัน Exclusive นะฮะเจ้า Bigfoot ตัวนี้ reroll ไป ได้เป็น Quick Shot 1 Quick Shot 3 Quick Shot คือโจมตีเร็วขึ้นใช่ไหม Quick Shot ใช่ครับ cooldown เร็วขึ้น 12.5% Banker เพิ่มเงินเหรอ ฮะ Banker 1คือ Banker 1คือ อ๋อ ได้เงินเพิ่มขึ้น 1.5 จากการ kill ศัตรู แต่ถ้าเกิดเป็น Banker 2 คือคูณ 2 เลย ไม่เอาดีกว่า Banker 1 รีใหม่ ถ้า Banker ก็เป็น Banker 2 Quick Shot 3 อีกแล้ว Heavy Round 3 เพิ่ม damage ใช่ไหม Heavy Round เพิ่ม damage 15%ครับ ก็ยังไม่เยอะนะ เทียบกับ Godly Banker 2 ได้เงินเพิ่มขึ้นโอเค Tesla Godly นะฮะ reroll มา Heavy Round 2 Heavy Round 2 Quick Shot 3 Long Barrel 2 Heavy Round 2 Train Breaker ครับ โอ้โห Train Breaker เพิ่ม damage อีก 20% ฮะ ลบ cooldown 10% ระยะบวก 20% ครับ โอ้ถ้าเป็น Train Master นะ มันจะ OP มาก ๆ ตัวนี้ มันจะได้ไหมล่ะ Train Master ตัวนี้ก็เก่งนะฮะ ตัวนี้เป็น AOE เหมือนกัน Mythical Werewolf ได้อะไรมา Werewolf คือ 30% ที่จะโจมตีเป็น Critical Critical คือโจมตีแรงขึ้นไม่เป็นไร เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน Banker 2 อู้ก็ได้นะ ได้เงินเยอะขึ้น Snake Oil Master ทำอะไรได้ Snake Oil Master cooldown เร็วขึ้น 25%ครับ อันนี้คือ Egypt Event มาใหม่ Egypt Event มีเป็น pass ครับ ปลดล็อก โอ้โห กี่ pass เนี่ย ทำไมมันเยอะอย่างนี้ เยอะมาก skip tier 10 tier เท่าไหร่ 10 โอ899 โอ้โห ไม่ไหวครับ เยอะเกิน มีร้านค้าตรงนี้ใช้ sand ครับ ใช้ทรายในการเปิด 0.1% อีกแล้ว แล้วก็มีอันนี้ใช้ sand ซื้อได้เลย Anubis โอ้ อันนี้โอเคนะ damage 4,200 เลยฮะสองตัวนี้ซื้อไม่ได้แล้ว มีสต็อกแค่ 200 ตัว ทำไมอย่างนั้นอ่ะ 2,700 sand ก็คืออันนี้ 1,299 Robux เอาตัวใหม่มาใช้หน่อย อันนี้คือทะเลทรายฮะ เพิ่มโชค เพิ่มโชค game pass ซื้อไปแล้วเพิ่มโชค boost เพิ่มโชคอันนี้เอามา 10แล้วก็เหลือเท่าไหร่ เหลือ 300 ซื้อได้อีกอันหนึ่งโอเค 11 อัน เปิดมาเลยครับ 10 ได้เปิดเร็วมาก epic หมดเลยอะ What <laughs> ได้เจ้าม้า Heavy Round 3 Banker 2 โอ้ Banker 2 ก็ได้มา เพิ่มเงินหน่อยเผื่อจะได้วางเร็วขึ้น Farmer ยังจำเป็นไหมอะมี Banker 2 ตัวเลยนะ ความยากระดับ Nightmare เหมือนเดิม ผมเปลี่ยนนะฮะ เอาเจ้า Werewolf ออกนะครับ แล้วก็เอา Pirate มาเพราะว่ามันต้องหาตัววางได้ก่อน มาดูกันว่า Bigfoot กับ Tesla วันนี้ ใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน เอาละเริ่มต้นเรา 300 วางได้ เราควรจะวางตรงนี้เลยใช่ไหม ตรงนี้เลยก็ได้ จะได้เร็วหน่อย มีหลุดมาไม่เป็นไร <laughs> หลุดมา 3-4 ตัวแป๊บหนึ่งคูณ2 speed ไป วางได้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ไม่เป็นไร ขอเงินหน่อย วางได้อีกตัวหนึ่งครับ เรียบร้อย เคลียร์ให้หมด จัดการไป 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 แล้วก็เดี๋ยวรอวางเจ้าม้าเอาเจ้าอูฐเป็นอูฐนึกว่าม้า เจ้าอูฐถือปืน วางตรงนี้ได้วงกว้างอยู่ เจ้าอูฐ600วางไป เจ้าอูฐเป็น Bank Master 2นะฮะ ได้เงินเพิ่มขึ้น อูฐถือปืน damage เริ่มต้น 45 ระยะ 14 cooldown 1.4 วิ โอ้โห โอ้ยิงเป็น AOE ด้วยเหรอ เราอัปเกรดให้ตัวนี้ 1,200 อัปเกรดไป damage เป็น 90 ระยะ 15 cooldown 1.1 วิ อือฮึ อือฮึอือฮึยิงเร็วยิงเร็ว อยู่กลางทะเลทรายถูก train มาอย่างดีให้สู้กับซอมบี้และศัตรู โอ้ยมากันเยอะมากวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งตรงนี้ช่วยกันยิงช่วยกันยิง สองด้านดีมากดีมากครับโอ้อันนี้ถือดาบ1,700วางตัวนี้เลยครับ นักดาบฮะวางตรงนี้เลยครับตรงกลางได้ skill อะไรมาแล้วนะเมื่อกี้จะไม่ได้แต่เก่งขึ้นแน่นอนอันนี้ sell ไปเลยไม่ต้องแล้วขอบใจมาก เป็นตัว carry ช่วงแรกเท่านั้น อัปเกรดไปเจ้าอุด นายคือตัวทำเงินตอนนี้เราไม่มี farmer เจ้าอุดตัวนี้อัปเกรดไป 3,200เอาเป็นระเบิด เปลี่ยนจากปืนเป็นระเบิดได้มา 12,000โอเคครับได้เวลาวางเจ้า Bigfoot ครับ Bigfoot กล้ามโตนี่ทุบเลย Bigfoot damage 308ส่วนตรงนี้ก็อัปเกรดไป 3,200 Bigfoot ตรงนี้อัปเกรดไป 5,200 damage ไป750ระยะ13 cooldown 1.3 วิ เป็น AOE นะฮะทุบแบบ ทั่วถึงบอสเริ่มมาหรือยัง wave ที่16 skip wave มาเรื่อยๆ Bigfoot อัปเกรดต่อ 9,500 อัปเกรดต่อ 15,000 เต็มแล้วฮะ damage 2,000 ระยะ18 cooldown 1.2 วิ เป็น Banker 2นะฮะได้เงินเพิ่ม ส่วนเจ้าอูฐเหมือนกันอัปเกรดไป 5,500 เลเวลเต็ม ตัวฟาร์มเงินตัวฟาร์มเงิน วางตรงนี้ดีกว่าโอเค เงิน 200,000 280,000 ชิวๆ โอเค Bigfoot ตรงนี้ก็อัปเกรดไป รอ อัพให้เต็มไปเลย ตัวนี้ด้วย ตัวนี้เต็มแล้ว เจ้าอูฐตัวนี้อัปเกรดไปเต็มแล้วตัวนี้อัปเกรดไป เต็มแล้วเหมือนกัน อัศวินยังไงก็ต้องวางฮะเพราะว่าจำกัดการวางของแต่ละตัวโอ้ระเบิดเป็นสีแดงเหรอเจ้าอูฐ เต็มแล้ว Bigfoot ได้กี่ตัว1 2 3 4 4ตัวครับ ต่อไป Tesla ฮะเอาละมา Tesla ช่วยหน่อย ยืนตรงนี้เลย Tesla กับ Bigfoot ช่วยกัน เงินล้านกว่า Tesla วางตรงนี้อีก อัปเกรดไป Tesla 3ตัว ตัวที่4วางได้ไหม วางไม่ได้ละ3ตัวฮะ Bigfoot 4ตัว Tesla 3ตัว แล้วก็เจ้าอูฐอีก โอ้โหเงิน2ล้านกว่าเงินได้เยอะมาก เงินได้เยอะมากๆโอเคเต็มแล้วอูฐ wave ที่36อัศวินด้วยฮะมา อัศวินมาอัปเกรดไปให้เต็ม ทีนี้ก็วางอย่างเดียวฮะรอดูว่าจะผ่านไหม ถ้าหลุดมาจากตรงนี้ข้างหลังยังมีอีกนะครับตรงนี้ อีกแนวหนึ่ง มาเลยเงิน4ล้านอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องมี farmer เลยครับ ไม่ต้องนั่งปวดหัวเรื่องฟาร์มเงินเลย Banker 2 ดีมากครั้งก่อนคือบอสจัดการบอสไม่ได้เลือดเหลือนิดเดียวเกือบผ่าน รอบนี้อาจจะได้นะน่าจะมีลุ้น Bigfoot เจอกับ Tesla ในร่างบอส ส่งบันนี่มาก่อน บอสบันนี่ Tesla Werewolf Tesla เลือด เลือดครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว อีกนิดเดียวครับ 80,000 ฮะ ข้างหน้าตรงนี้จะรอดไหม จะไหวหรือเปล่าตรงนี้ เหลือนิดเดียวกำลังเต้นมา <laughs> Bigfoot ทุบเลย ทุบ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 เย้ ได้มา900 Bigfoot ชนะ Tesla ไปรอบนี้